เราขับก่อนเลยผมไม่ได้ล็อกรถขับได้
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ R32
พี่แรกไหมอ่ะ ผมอุตส่าห์ทำเนี่ยคันนี้ผมทำมาโคตรนานเลย
เฮ้ยน้องน้องมี R32 ป่ะพี่อยากได้
นั่ง
GTR คันนี้มันก็สวยนะแต่ว่ามี GTR ป่ะน้อง
ผมไม่มี GTR ผมมี
มีอะไรบ้างอะ GTR มีป่ะ น้องทำไม่ได้เหรอทำรถได้ป่ะ
GTR ผมไม่มีอ่ะ
มีรถอะไรบ้างอะ
เดี๋ยวผมเอามาให้ดูผมมีรถเต่าหนึ่งคันที่แต่งโคตรสวยอ่ะ
เอ้ยเอามาดูดิเอามาดูดิ
เป็นบั๊กนะพี่เป็นบั๊กนะเดี๋ยวผมมา
ได้ครับได้ คือผมเนี่ยอยากจะได้ GTR นะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาตามหา R32 กันนะครับเพราะว่ามันมีน้องเนี่ยคอมเมนต์มาว่าพี่ครับทำ R32 บัคให้ดูหน่อยครับผมก็พยายามหานะเพราะว่า มันหายากนะครับก็เลยแบบต้องมาหาในนี้แล้วตลาดโลกมันไม่เปิดด้วยไงคุณผู้ชม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันเอารถเต่ามาจริงๆด้วย โอ้ยมันจะเอามาแลก RX7 เดี๋ยวพี่ขอพิจารณาก่อนนะ
แรกไหมแรกไหม
ผมว่า ผมเอาห้องเครื่องเมื่อกี้ดีกว่าอันนี้นี่คือดีแล้วใช่ไหมเนี่ย น้องน้องน้องมีคันอื่นอีกปะ คือผมดูทรงแล้ว
มี เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เคน้องจัดมาน้องมีคันไหนจัดมาเดี๋ยวถ้าพี่โอเคพี่แลกเลย อันนี้ดูทรงแล้วนะน้องคนนี้เขาน่าจะอยากจะได้ RX7 นะครับเพราะว่ายุคนี้ RX7 มันค่อนข้างจะหายากนิดนึง เพราะว่าตลาดโลกมันไม่เปิดนะครับเซิร์ฟนอกมันก็เลยไม่ได้ขาย RX7 กันนะ แล้วในไทยเนี่ยเขาไม่ค่อยขับกันแล้วนะครับ RX7 คือถ้าเอาไปแต่งหล่อๆนะมันจะเป็นรถฮานเลยนะครับใน Fast Furious 3เห็นเขานิยมกันจังนะคือคุณผู้ชม ผมดูแล้วนะครับน้องเขาน่าจะอยากจะได้ RX7 จัดเลยนะครับคือลงทุนเอารถมาให้ผมดูทุกคันเลยอะ นี่ไม่แม่งเฟี้ยวว่ะ เฮ้ย
อันนี้ผมเอาไว้ดันโล
เฮ้ยดันโล เฮ้ยมันเอาไว้ดันโลด้วย เฮ้ย
อันนี้ผมโคตรห่วงเลย
เฮ้ยแม่งได้ว่ะแม่งได้ว่ะ
ที่นี่เขาทำให้อ่ะ
น้องน้องน้องเจ้า RX7 ละน้อง
ผมจ่ายเขาไป 10 บาท อะไรนะ
จะเอา RX7 ใช่ไหมคันเนี้ยคันที่พี่มีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ผมอยากได้มากเลยตอนเนี้ยผมจะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอลองรถหน่อย
ไปทำรถดิฟ ผมจะเอาไปทำรถดิฟพี่
ขอลองรถหน่อยได้ปะ
ผมเห็นในคลิปเขาทำอ่ะมันหนุก ดีอ่ะผมจะเอาไปทำรถดีผมเห็นในคลิปเขาทำโคตรหนุกเลย
อ๋อโอเครอแป๊บเดี๋ยวพี่ลองรถน้องก่อนนะแม่งเท่อยู่คันนี้ คือน้องเขาไม่น่าจะรู้นะครับว่ารถผมเนี่ยเป็นรถบั๊กนะไม่สามารถที่จะเอาไปทำดิฟได้นะครับ
อือฮะ เอ้ยหยุดขับดีแม่งเอ้ย
ลง ลงดิให้พี่ลองดิ โอ้ยมันเป็น414เว้ยคุณผู้ชมแล้วมันเป็นแบบว่า UFO ด้วยนะ คือมันเสริมสปอยเลอร์มานะครับแล้วก็เสริมไอ้ UFO มา ผมก็จะตกลงดีลกับน้องเขานะครับ โอเคน้องพี่ตกลงน้องเอา RX7 ไปได้เลยเดี๋ยวพี่กด trade ไปรอแป๊บ
โอเคครับครับพี่
ชื่อเขาก็จะยาวๆหน่อยนะครับน่าจะโปรนะ
ลงดี
อ๋อน้องเขากด trade มาก็โอเค อุ้ยกดพลาดหรือเปล่านะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ได้รถใหม่มาแล้วนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง RX7 นะครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากเลยผมโคตรดีใจ
น้องสู้ๆน้องเอาไปแต่งให้มันสวยๆแล้วก็เอาไปดิฟนะ
ครับ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่รถดิฟนะน้องเป็นรถบั๊กโชคดีแล้วกัน บ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วกู
ครับครับ ครับ
<laughs> เราก็จะมาดูรถที่เราได้มานะครับนี่ก็เป็นรถที่ผมเอาไปแลกมานะครับเอา RX7 บัคเนี่ยไปแลกมา จริงๆแล้วถามว่าผมขาดทุนไหมเนี่ยผมว่าผมขาดทุนนะแต่ว่าผมเข้าใจนะผมเคยเป็นเมื่อก่อนนะผมไม่มีรถเลยแล้วผมก็อยากได้รถเล่นนะแต่ขอเขาแลกเขาก็ไม่ให้นะครับผมก็เลยยอมแลกไปคันนี้ถามว่าดีไหมพี่มันก็บั๊กมานะบั๊ก UFO แล้วก็สปอยเลอร์นะครับแต่ว่ามันเป็นรถที่มันไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะแต่ที่ผมแลกมาเนี่ยเพราะว่าอยากให้น้องเขานะครับ RX7 แต่ถือว่ามันก็น่ารักดีผมก็ไม่รู้จะเอาไปแลกคันไหนอีกแต่จะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าวันนี้ได้มา2คันแล้วแต่ที่ผมขับอยู่ประจำเนี่ยจะเป็น R35 คันนี้นะครับแล้ววันนี้ผมแลกมาได้ S15 คันนึงสภาพมันก็เก่าๆนะครับแต่ว่ามันเครื่องบั๊กไง C14 SP เดี๋ยวจะเอาไปแต่งเอาไว้ดันโลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้พี่ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย